รถนำชิดขวาสุดเลยก็ได้
ร้านปูนอะเข้าร้านปูนอะระวังร่องน้ำด้วยเนอะจะมีร่องน้ำอยู่ ลูกใคร
มีพี่ไม่เป็นไร
ผมว่ามันมันมันทำใจลำบากที่ต้อง สูญเสียนะคนที่เรารักนะครับ พี่สาวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็น หัวหน้าครอบครัวทั้งสองคนเลยนะครับยังมีลูกอีกสองคนที่ต้องทิ้งไว้ ผมว่า มัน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 แย่นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันมันมันแย่มากต้องบอกแล้วว่าไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะครับที่มันเจอกับเราแล้วก็ผู้ประสบภัยแล้วมันเป็นญาติเราด้วย นะครับรู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกว่า ความปลอดภัยมันไม่มีเลยนะครับสำหรับ ผู้ประสบเหตุหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ย ผมว่าทำใจลำบากนะครับ ชีวิตของ คนสองคนนะครับที่ต้องมาจบชีวิตกับคนที่เมาสุรานะครับ ประมาทนะครับต้องใช้ว่า คุณคุณกินคุณไม่อยู่ในที่ของคุณน่ะคุณเมาแล้วคุณไม่ไปนอนคุณเมาแล้วคุณออกมาขับรถนะครับให้ให้คนอื่น ได้รับความเดือดร้อนนะครับเสียชีวิต ตรงนี้ก็ เสียใจครับผม ก็คืออยากให้ตำรวจ
เกียรติทุกท่าน สำหรับในค่ำคืนนี้
นะครับ ทำสำนวนหรือว่าทำคดีให้ให้ให้เป็นธรรมให้มากที่สุดนะครับให้นึกถึงว่า
พิธีการบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
เฮ้ยคนในครอบครัวของเขาตายนะครับ
ของนายวิสูตรโตมา
ลูกสองคนต้องกำพร้าพ่อแล้วก็กำพร้าแม่
และ นางวัน นางรำพึงนะครับเกิดประจางนะครับ
ตรงนี้ก็ฝากตำรวจว่าอยากจะฝากว่า
ในค่ำคืนนี้นะครับ
ให้ทำคดีให้ดี นะครับอยากให้เขา
นะครับเมื่อวานนี้
ได้รับโทษเนาะแต่ว่าวันนี้ผมรู้ข่าวว่าเขาได้รับการประกันตัวไปแล้วจริงๆแล้ว
ตอนเย็นนะครับ ก็เป็นที่น่าเศร้าโศกเสียใจกับ บรรดา
อยากให้เขาได้รับโทษของเขาอะนะครับผมก็ก็ขอฝากเนาะเพราะว่ากรณีนี้จริงๆมันมันไม่ได้ไม่ได้เฉพาะกรณีนี้จริงๆมันมีมานานแล้วพวกเมาแล้วขับแล้วออกมาขับให้ให้ให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนเนี่ยผมว่ามันมีมานานแล้ว แล้วก็จะต้องมีอีกสักกี่เคสที่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับคุณเมาคุณไม่ต้องออกมาคุณเมาคุณอยู่ในที่ของคุณไม่ต้องออกมาขับนะครับเพราะว่า คุณมาพูดแค่ว่าเฮ้ยขอโทษนะจะรับผิดชอบ ชีวิตคนคนหนึ่งอะครับพี่ชีวิตคนคนหนึ่งมัน มัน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 ทดแทนกันไม่ได้